สวัสดีครับผมบอสลูชั่นนะครับผมนี่มาทำ วิธีทำไพ่ป๊อกเด้งแบบ5ใบให้ดูกันนะครับผม ใครที่เล่นไม่เป็นก็เดี๋ยวดูไปตามพร้อมกันเลยนะครับ สับ เสร็จปุ๊บไปเราวางไพ่ไปให้ลูกค้านะครับผม ตัดไพ่ออกมาให้เราเลยนะครับปุ๊บ อย่างนี้ เสร็จปุ๊บแจกเลยนะครับผม5ใบ2คือเขาจะจัดไพ่เป็น2กองนะครับกองละ3กับ2นะครับผมก็คือ จะจัดเหมือน9เกแล้วก็ป๊อกเด้งนะครับผม นี่นะครับแต่ผมทำเอาตอง1ชุดพอแล้วนะ นี่นะครับตอง8 1ชุด กองข้างบนเราได้5แต้มอย่างเงี้ยนะครับผม